คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
หนึ่ง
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 หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
อ้าว
หนึ่งเอานั่น
อ๋อนั่นไง
นั่นนั่นไง
เออ
มาไงกัน
ทำอะไร
เอา ก็
เอาก็มาหานี่แหละ
มาหาเนี่ยโอ้โห
เอาเรามาถูกได้ไง
อะไรเนี่ย
อย่าบอกนะดูดูใน Facebook
ไม่ใช่
ใช่ดู
ดูใน TikTok ใช่ไหม
มันก็ดูอยู่เดี๋ยว
อะไร
สร้างบ้านใหม่อ่ะ
เอามึงให้กูทำอะไรอาชีพกูคืออาชีพก่อสร้างมึงให้กูทำอะไร
ก็รู้อาชีพก่อสร้างทำไม
เออ
เนี่ย
มัน
เฮ้ยทำ
มันใหญ่อลังการขนาดนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยอ๋อ
อันนี้บ้านหรือคฤหาสน์
มึง ไม่ส่วนใหญ่สองคนมึงอ่ะจะไปหากูไซต์งานแต่ละที่จะเป็นบ้านส่วนใหญ่สร้างบ้านส่วนใหญ่ถูกไหม
อ่า
ใช่
อันนี้ไม่ใช่บ้าน
ทำไม
อันนี้คือตลาดเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่บ้านอันนี้คือร้านอาหาร
ร้านอาหาร
เอาก็นึกว่านึกว่าเป็นบ้าน
ใช่ไหมบ้านบ้าอะไรมาสร้างในตลาดมึงจะบ้าหรือไง
จะไปรู้หรือไงเราก็เห็นแบบว่าเออเห็นสร้างบ้านสร้างบ้าน
อ๋อสร้างบ้านอย่างเดียว
เออนึกว่าเป็นห้องแถวบ้างอะไรบ้าง
นี่แหละ <laughs> คืออย่างนี้บิล
เออ
โอ้
ลี่ตรงเนี้ยมันเป็นเอ่อไซต์งานเนี้ยกูภาคภูมิใจมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไม
เพราะส่วนใหญ่เขาจะเห็นแต่เราสร้างบ้านใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไซต์งานไซต์เนี้ยกูภูมิใจมากเลยถูกไหมเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมภูมิใจเรื่องอะไร
อ้าว ก็มันไม่ใช่บ้านไง
อ๋อไม่ใช่บ้าน
ถูกต้องเพราะงานส่วนใหญ่เราจะเป็นจะมีแต่บ้านแต่ไม่ใช่เราสร้างกัน
อ่า
อันนี้เป็นโดมอะไรเนี่ย
โดมอะไรเราตลาดเอ้ย
ตลาด
ร้านอาหาร
ร้านอ๋อร้านอาหาร
ใช่มันเป็นโครงหลังคาเอ่อโครงเหล็กขึ้นมา
อ๋อ
เสาเหล็กขึ้นมาทำโครงหลังคากั้นผนังนิดหน่อย จบแล้วงานจบแล้ว
อ๋อจบแค่นี้
จบเลย
จบจบไอ้ภายในสามเดือน
อ่า บ้าสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ใช่
เนี่ยสิบห้าวันเสร็จ
ใช่หลังจากสิบห้าวันจบ
อ้าวแล้วคนงานสิบห้าวันเขา
ก็กลางวันกลางคืนเห็นไหมล่ะนู่นน่ะฝั่งนู้นก็ทำงานกันอยู่น่ะ
โอ้ก็ทำโอ
เออ
เอาเหรอทำโครง
ใช่เชิงผลหลังคาพรุ่งนี้เทคอนกรีตแล้วในวันที่สามทำงานวันที่สามเอง ถูกไหม
เสร็จเลย
เสร็จเลยดิพอเราขึ้นโครงหลังคามุงหลังคาเสร็จเก็บรายละเอียดเล็กน้อยภายในจบเลย
รับรับตังค์
รับตังค์
แล้วพนักงานที่ว่า
ราคาไม่ต่างจากบ้าน
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อ
รายละเอียดอ่ะมันมัน มันต่างกันเยอะ
ต่างเยอะ
บ้านเนี่ยคิดดูดิกว่าจะได้สมมติว่าหลังเนี่ยสมมติหลังเนี่ยล้านห้า
อ่ะ
อ่าบอกตรงเลยหลังหลังเนี่ยรับมาล้านห้า
อ่า
แล้วเอ่อหลังเนี่ยรับมาล้านห้าร้านร้านอาหารเนี่ยนะ
อ่า
ถ้าเกิดมันเป็นบ้านล้านห้าเนี่ยสามเดือนจบสี่เดือนจบ
อ่ะ
ใช่
อันนี้สิบห้าวัน
อันนี้สิบห้าวัน
ดีไหมล่ะ
เออเราเรารับสิบห้าวันเรารับตังค์แล้ว
ถูกต้อง
อ่า
และอย่างหนึ่ง เจ้าของร้านเนี่ยเขาติดตามมาจากในในโซเชียลใน TikTok ในเพจ
อ๋อ
อ่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่หนึ่งผมเห็นเอ่อผมเห็นคลิปพี่หนึ่งเนี่ยพี่หนึ่งมีเพื่อนเป็นดาราเยอะ แล้วคราวเนี้ยผมอยากได้พนักงาน คล้ายๆหุ่นยนต์เขาบอกงี้เขาให้เงินเดือนเดือนละห้าหมื่นสนใจไหม
ไปละ
ไอ้หุ่นยนต์ยังไง
เดี๋ยวหุ่นยนต์อ้าวหุ่นยนต์ก็แบบไม่ต้องใช้
ไป
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านอะร้านใหญ่ๆเห็นไหม
คนไง อ่า
เอ่อชาบูก็ดีหมูกระทะดีๆเออหมูกระทะก็ดี
ใช่ อ่า
ตีน้อยอะไรพวกเนี้ยเขาใช้เขาใช้หุ่นยนต์เขาใช้หุ่นยนต์สืบเห็นไหม
ใช่ เอานั้นอันนั้นเขาจ่ายจ่ายค่า รายเดือนหุ่นยนต์ไหม
ข้าว ไม่รู้ว่ะ
เขาซื้อมาหุ่นยนต์
ใช่แต่ว่าร้านเนี้ยเขาต้องการคล้ายๆหุ่นยนต์แต่ไม่เอาหุ่นยนต์ให้เงินเดือนสตาร์ทเลยห้าหมื่นเดือนแรก
อ่าก็เนี่ยก็จ่ายมาละ เออ
สตาร์ทเริ่มห้าหมื่นสนใจไหม
เอาป่ะ
แต่ไม่ใช้หุ่นยนต์นะ
ต้องทำคล้ายๆหุ่นยนต์
เอาคนนะ
อะ
เอาคนได้ปะ
เอาคนนี่แหละอย่างเงี้ยเขาเนี่ยเขาชอบเลยเนี่ย
ไง
เอางี้นะเอาคน
เออแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเด็กมาเด็กมันก็ทำไม่ได้ แต่เอาตัวเล็กนี่
แต่พูดพูดตรงๆแล้วคนแค่เออ
สนใจไหม
แค่พ่อ
เออ
สนใจไหม
เอาดิ
หุ่น
เขาเขารับ
ห้าหมื่นนะจิ๋ว
ยนต์นี่นะ
อยู่สองคน
สองคนเหรอ
เงินเดือนเดือนละห้าหมื่น ไม่ต้องทำอะไรอะเดินมาหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเนี่ย
อย่างเงี้ย
อ่าได้ได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ย แต่ว่านะ
ห้าหมื่นนั้นเดือนหนึ่ง
แต่ว่าคนเข้ามาคัดเลือกเยอะ
เอา
แต่เขาก็เชื่อกูแหละถ้าเกิดว่ากูส่งไปเนี่ยก็อาจจะได้ทั้งสองคนหรืออาจจะได้อย่างน้อยก็ได้คนหนึ่งได้ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นลองเดินให้ดูหน่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวเออจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะบิลลี่อะ ถ้าเดินเดี๋ยวนี้เรา
ดูดูไปดูมามันเหมือนหมูเด้งอ่ะ
อะไรอย่างงี้
อะ
ต้องเดินอย่างงี้
เออแล้วเขาถามด้วยเขาบอกว่าเพื่อนพี่อ่ะคนที่ไปออกรายการหมูเด้งกมาดีครับอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
คนนั้นน่ะได้ไหมสามารถทำได้ไหมจิ๋วนี่แหละเออ
เวิร์กพอยต์อ่ะใช่ไหม เราทำอีกรอบดิทำอีกรอบดิ
สนใจไหม
ฮะ
สนใจไหม
หมูเด้งดิหมูเด้งดิ
เฮ้ย เฮ้ยถ้าเอาหมูเด้งมันต้องอีกราคาหนึ่งนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย เขาสตาร์ทให้ห้าหมื่นเงินเดือนห้าหมื่น
เรียกราคาแล้ว
ห้าหมื่นทำงานวันละสี่ห้าชั่วโมงเอง
เออ
เอาอะไรมากมาย
เฮ้ยหมูเด้งกูทำสิบนาทีเอง
ได้เท่าไหร่วะ
ฮะหลายหมื่นอยู่
เปิดเมื่อไหร่ร้านอ่ะ
อะ
เปิดเมื่อไหร่
สิบห้าวันนี่ไง
สิบห้าวัน
ไม่เกินยี่สิบวันคือเราต้องจบภายในสิบห้าวัน
เสร็จเลย
เดี๋ยวเขาก็มาเคลียร์ไอ้
เขา อ่าเขาเปิดร้านเนี่ยภายในยี่สิบวันนี้แหละ
พื้นที่ของเขาเอง
สนใจใช่ไหม
รับรับ
มึงลองเดินดูมึงมึงลองเดินดูถ้ามึงเดินไม่ได้กูจะเดินให้ดู
รับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ต้องกูอยากดูที่เดิน
เดี๋ยวไอ้นี่เขาเป็นบอส
เดี๋ยวซิ เดี๋ยวซิ เออ
เออ
เอางี้ต่อไปนี้บิลลี่จิ๋ว
อ่ะ
ถ้าเกิดคลิปเนี้ยเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะคนที่ติดตามเราอยู่แฟนคลับเราอยู่เออแฟนคลับเราก็ดี เอฟ ซี เราก็ดี
อ่าอ่าอ่าครับ
อ่ะ
เขาจะรู้แล้วว่าเราไม่ได้สร้างแค่บ้าน
ครับผม
เราสร้างหมดอ่
เรารับทุกอย่าง
รับทุกอย่าง
า
โกดังโกดังเราสร้างหมด
รับหมดไม่ว่าโกดังโรงงาน
อ่า
ตึกแถวอาคารพาณิชย์ต่างๆรีสอร์ทปั๊ม
อ่า
ได้หมด
น้ำมัน
อ่า
ราคาได้เราทำหมด
ครับ
ใช่
เนาะ
ครับ
ครับ
เราก็ไม่อยากจะจมอยู่แค่บ้านอย่างเดียว
ใช่
แต่เราก็รับบ้านอยู่แล้วแหละ
บอกตรงแบบ
ถึงยังไงถ้าไม่มีงานอื่นเราก็ต้องรับงานบ้านอยู่แล้ว
ชื่นใจมากเลย
ชื่นใจ
ที่แบบ
อ่าแล้วสรุปไปไหม
ยอด อะ
สรุปจะไปไหม
ไปดิ
อะไรนะ
ไปไหนไปไหน
ไปไหนอ่ะ
เนี่ยจะจะจะรับเอ่อจะรับไหมงานเนี้ยรับไหม
ไม่ไม่เป็นไรหรอกกูเห็นพื้นที่แล้วกูคงเดินไม่ไหวแล้ว
นะ อ่าไม่เอาใช่ไหม
ว่างอ่ะ
มันกว้างมันกว้างมันใหญ่ว่ะ
อ่ะ ทำดิทำดิ
ให้
เออบอสบอส
ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว
บอสบอส
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้อันนี้หุ่นยนต์เป็นเกา
อ่ะถ้ามึงไม่เอากูเอานะ
โอเค
เอาเลย
เออเขาชอบแบบนี้
เออ
โอเค
เออ
เออไป
ไปไป